ทลายรังบุหรี่ไฟฟ้าลักลอบนำเข้าผิดกฎหมาย พบนายทุนชาวจีนเป็นเจ้าของ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือปอส เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมร่วมกันจับกุมมิสเตอร์ลีอายุ 37 ปีสัญชาติจีน กระทำความผิดฐาน ช่วยซ่อนเร้น ช่วยจำหน่าย ช่วยพาเอาไปเสีย ซื้อ รับจำนำหรือรับไว้ โดยประการใดซึ่งของอันตนพึงรู้ว่า เป็นของอันเข้ามาในหรือส่งออกไปนอกราชอาณาจักร ซึ่งของที่ยังไม่ได้ผ่านพิธีการศุลกากร อันเป็นความผิดตามมาตรา 246 ตามพรบศุลกากร พบของกลางเป็นบุหรี่ไฟฟ้าที่มีแหล่งกำเนิดจากต่างประเทศจำนวน 6,800 ชิ้น สืบเนื่องมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 2 กองบังคับการปอส ได้ดำเนินการสืบสวนปราบปรามการลักลอบนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้ามาในราชอาณาจักรอย่างต่อเนื่อง และจากการสืบสวนติดตามขบวนการดังกล่าว 2 เดือนที่ผ่านมาพบว่า ผู้ต้องหาได้เปลี่ยนที่เก็บสินค้าไปเรื่อยๆ เพื่อยากต่อการตรวจค้นจับกุม จนกระทั่งย้ายมาเก็บสินค้าในแขวงบางบอนเหนือ เขตบางบอน กรุงเทพมหานคร เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 2 กองบังคับการปอส จึงได้ยื่นคำร้องต่อศาลอาญาธนบุรีเพื่อขอหมายค้นและเข้าตรวจค้น จากการตรวจค้นพบว่าผู้ต้องหาเป็นชาวจีน และรับว่าเป็นเจ้าของ พบสินค้าซึ่งเป็นบุหรี่ไฟฟ้าที่มีแหล่งกำเนิดจากต่างประเทศจำนวนมาก จึงได้ทำการจับกุมและนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.บางบอนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เบื้องต้นผู้ต้องหารับว่าเป็นเจ้าของสินค้าดังกล่าว